พี่น้องมาเยี่ยมครับสองท่านประธานนะครับ อันนี้ประธานอะไรครับ แนะนำตัวหน่อย
มือซิ่งครับผม
เออไม่ครับ อันนี้ประธานอะไรครับ
ครับประธานสีภาคครับผม
อันนี้ก็เลขาครับเลขาป่ะเนี่ย
นี่เลขาครับ
เลขา อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ลูกท่านประธาน
อันแล้ว
ฟิวครับ
อันแล้วนี่แหละอันแล้วนี่ครับนี่แนะนำตัวหน่อยนี่อะไรครับรองประธานอะไรครับนี่
ของมือซิ่ง
นี่ครับนี่ครับ
บ
ผบมานะครับนี่ อันนี้ก็พอดีเสร็จจาก
การบ้าน
เสร็จจากภารกิจงานบุญครบรอบ2 ปีสถานบุญบายเจเนนนะครับวันนี้มา
ผู้จัดการทุกอย่าง
พอดี
จัดการบ้านเนาะ
พอดี เวลาว่างๆมากินต้มก๋วยเตี๋ยวกับยำหมูยอนะครับ นี่
โคตรแซ่บเลยครับ
นี่แซ่บโป้เปล่า
แซ่บแน่นอน
แน่นอน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาแซ่บแซ่บลองตักตักดิตักใส่ ช้อนดิ
แซ่บแซ่บ
เจ๊แนนเลยนะครับผม
ใส่ต้นซาไปกำหนึ่งครับนี่
ดูท่านประธานเต้ยกินซ้ำรักแล้ว
เบยแก้ว
เดี๋ยว
อันนี้อะไรครับเงี้ยนกระดูกครับเงี้ยนกระดูก นั้นแล้วแก้ว
ปลาทูเออปลาทูเออปลาทูนาเนี่ยน่ะ
นี่ครับกำลังตัก อันนี้เลขาสีผ้าครับกำลังตักนะครับนี่นี่ครับนี่ เอาเลยครับเต็มที่นี่ครับนี่
ตรงไหนแซ่ตรงนั้นเลย
เต็มที่นะครับ งานวันนี้เรา
ที่เขามาขายปลากระ
เสร็จจากทำบุญแล้วเราก็ชื่นอกชื่นใจครับ
ตัวหนึ่ง มันไม่ถึงร้อยหรอมั้งไม่รู้วันนั้นตากระถินมาเหมากระสอบหนึ่งแค่600
12 ตัวนะ
เดี๋ยวแกแบบกลับมา
ไอ้เดียว เอาแค่ตัวก็ได้
พี่ตุ๊กตา
ร้อยหรอประมาณร้อยนี่
อีกคนหนึ่งนอนกินนั่งกินอืดครับนี่
บ้องอ่ะ
อืดแล้ว ไอ้น้องรักก็นี่มา อ้าวครับ
กลับมาอยู่มั้ง
กลับมาอยู่
มาอยู่เพิ่นไม่ได้อยู่ในนี้
อันนี้ก็เลขาท่านประธานมือซิ่งครับนี่ จัดก๋วยเตี๋ยวไปเลยครับเอาเลยเต็มที่ครับนี่
ไม่ได้เอานี่
เลย
เดี๋ยวปลากระพงมีปลากระป๋องจะเอาปลากระแป๋งเดี๋ยวเปรี้ยว
ช่วยเขาดิ
เอาปลากระเปี๊ยะเปล่า
บางครับเนี่ย
เดี๋ยวไปขอถ้วยมาใส่
มีปลาทูน่าจะเอาปลากระพง
ไม่ได้เอาถามเฉย
เอาเลยเอาเลยเอาไงเลย
เอาเม้งยกที่หนึ่ง
เมื่อคืนไม่ดูไลฟ์สดเว้ยเราแกนั่นนี่ว่า
นี่นะครับของกินเรากันนี่ครับกินเรามีครับนี่ อันนี้น้ำใสครับน้ำใส
น้ำปะนะ
น้ำปะนะครับนี่ มานะครับ
จันเขาเรียกน้ำจัน
อันนี้ไม่รู้รถใครไม่รู้ครับนี่จอดลมเปล่าครับนี่ สี่ล้อหรือเอาล้อไหนครับนี่
มาเลยมาเลยพี่น้อง
มาครับนี่
พี่น้องปองปายเนี่ย
ยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะครับนี่ กินนี่หมดไม่กลับครับนี่
จากงานบุญมาตามมาบ้านเจ้าภาพอีก
จัดเลยครับจัดเลย
ยำจานที่สี่แล้วนะครับผม
นี่จานที่สี่ครับนี่
นี่จานที่สี่กำลังจะเริ่ม
ร้อน
อันนี้กี่ถ้วยนี่กี่ถ้วยอะไรกี่ถ้วยแล้วนี่
ด้วยเดียวสี่ชามอ่ะผมอ่ะ
ตักสี่รอบแล้วอ่ะ
ตักสี่รอบแล้วอร่อยมาก
อันนี้คือเต้ยหำโต่งมืดติ้ง
ตั้งช่องหรือเปล่า
ตั้งช่องเดี๋ยวผมตั้งช่องให้เต้ยหำโต่งมืดติ้ง
เอาเลยครับวันนี้เต็มที่ครับ ผู้ละเมาใหญ่ไปแล้วครับนี่ <laughs> ไปแล้วครับวันนี้ พี่น้องมิตรภาพเราไม่มีให้กันเสมอครับนี่ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอยู่
กินที่ร้านสองคนแม่ลูก
ใกล้มาได้หมดครับนี่
ลูกกินกันได้ไงผมก็งง
นี่ครับ
โอ้โหใส่เป็น3-4 โล
นี่นะครับสวัสดีครับ